ยินดีต้อนรับสู่ channel เด็กชายนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น ตอนที่ 29 เผชิญหน้า ในช่วงกลางดึก ฉินเลี่ยเดินอยู่ด้านหน้าสมาชิกตระกูลหลิงเพื่อพาเข้าสู่ส่วนลึกของเทือกเขาอาร์กติกเขาหยุดเป็นช่วงๆเพื่อหยิบแผนที่จากกระเป๋าเสื้อขึ้นมาดูเขาใช้แสงจันทร์ดูแผนที่ก่อนจะกำหนดทิศทางใหม่ โดยส่วนมากเขาไม่ได้พาสมาชิกตระกูลหลิงไปทางตรงเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาคิดว่าอาจจะมีรังสัตว์วิญญาณอยู่ตรงหน้าเขาจะอ้อมเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณโดยไม่จำเป็น เพราะพวกเขาเดินคดเคี้ยวไปมาแทนที่จะเป็นทางตรงความเร็วในการเดินทางมุ่งสู่เทือกเขาอาร์กติกของพวกเขาจึงไปได้ไม่ไวนัก แต่ว่าระหว่างการเดินทางพวกเขาสามารถหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณอันดุร้ายได้พวกเขามีโอกาสได้พบอย่างมากก็ 1-2 ตัวแต่พวกมันก็เป็นเพียงระดับต่ำที่ไม่อาจทำอันตรายได้ หลังจากฉินเลี่ยพบศพของเกาหยวนเขาก็วางแผนและเตรียมการเรื่องนี้อย่างลับๆเขาศึกษาเส้นทางหลบหนีอย่างถี่ถ้วนมานานแล้วและเขายังได้ลองไปเดินสำรวจด้วยตัวเองมาแล้วด้วยเพราะแผนที่ของท่านตา ทำให้เขาวาดภาพจุดร่วมทั้งหมดที่สัตว์วิญญาณจะมารวมตัวกันในบริเวณใกล้ๆได้ด้วยเหตุนี้เขาจึงสามารถนำทางสมาชิกตระกูลหลิงได้อย่างปลอดภัย มีเพียงสมาชิกตระกูลหลิงจำนวนหนึ่งเท่านั้นที่ยังไม่เชื่อใจเขา พวกเราต้องอ้อมอีกแล้วเหรอหลิงซินในตอนนี้ยืนอยู่เหนือทางลาดสูงชันใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหงุดหงิดก่อนจะบ่นว่าพวกเราอ้อมมากี่รอบแล้วถ้าพวกเราไม่อ้อมมากขนาดนี้ พวกเราคงออกจากป่าทึบและเข้าสู่หุบเขาม่านหมอกดังที่เจ้าพูดถึงไปนานแล้ว สัตว์วิญญาณนี่สัตว์วิญญาณนั่น พวกเรายังไม่เห็นร่องรอยของสัตว์วิญญาณทรงพลังแถวนี้เลย ถ้าพวกเรามัวแต่อ้อมแบบนี้ไม่ช้าก็เร็ว พวกมันได้ไล่ตามพวกเราทันแน่ ไม่มีใครอยากอ้อมทั้งๆที่เดินตรงได้หรอก ยังไงซะเจ้าจะอยู่หรือตายมันก็ไม่เกี่ยวกับข้าฉินเลี่ยไม่แม้แต่จะหันมามอง เขายังเดินอยู่บนเส้นทางที่ตัวองค์คิดว่าถูกต้องต่อไป ไอ้เด็กเวรเจ้าคิดว่าตัวเองเก่งนักหรือไงหลิงซินส่งเสียงออกจมูกด้วยความโกรธเกรี้ยวขณะจ้องฉินเลี่ย หุบปากของเจ้าซะหลิงอวิชีตะโกนด้วยความโกรธถ้าไม่ใช่เพราะความฉลาดของฉินเลี่ย พวกเราอาจจะตายด้วยน้ำมือจากคนของดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายไปแล้วก็ได้ เจ้ายังจะมีหน้ามาบ่นอีกงั้นเหรอ คุณหนูหนึ่งข้าแค่เชื่อว่าไม่มีสัตว์วิญญาณอยู่แถวนี้พวกเราจึงไม่จำเป็นต้องตื่นตัวมากนัก ยังไงสักคนของตระกูลเฟิงและดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายก็ไล่ตามพวกเรามาแล้ว ขืนพวกเรายังอ้อมแบบนี้ต่อไป พวกมันจะไล่ตามทันอย่างแน่นอนหลิงซินบ่น พอได้แล้วทุกคนตามฉินเลี่ยเพื่อออกจากป่าทึบนี่ให้เร็วที่สุดหลิงเฟิงกล่าว มีคนไม่กี่คนเท่านั้นที่เป็นกังวลเหมือนกับหลิงซินคนที่เหลือยังเชื่อหลิงอวีฉีและหลิงเฟิงอยู่ ดังนั้นพวกเขาจึงยังประพฤติตัวดีต่อไป ทันทีที่หลิงอวีฉีหลิงเฟิงและหลิงหยิงเริ่มไล่ตามหลังฉินเลี่ยอีกครั้งหลิงซินและพวกที่เหลือก็ไม่มีทางเลือกนอกจากไล่ตามหลังพวกเขาไป ค่ำคืนผ่านไปอย่างรวดเร็วแม้อรุโณทัยจะลาลับพวกเขาก็ไม่หยุดเดินทางเพื่อออกจากป่า ในระหว่างนี้ฉินเลี่ยพาทุกคนอ้อมมากขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงจุดอันตรายที่คาดว่าจะมีฝูงสัตว์วิญญาณเข้ามายุ่มย่ามทำให้พวกเขาคืบหน้าไปได้ไม่มากนักแม้หลิงซินและคนอื่นๆจะไม่พอใจแต่หลังจากถูกหลิงอวีฉีและหลิงเฟิงต่อว่า พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกนอกจากเดินตามไปอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เที่ยงวัน ฉินเลี่ยและสมาชิกตระกูลหลิงทุกคนมารวมกันอยู่ข้างลำธารที่อยู่ในป่าทึบลมหายใจอันหนักอึ้งของพวกเขาค่อยๆสงบลงอย่างช้า ฮ่าฮ่า จากกลางดึกเมื่อคืนจนกระทั่งเที่ยงวันวันนี้ทุกคนต่างรีบออกเดินทางอย่างลนลานทำให้สูญเสียพลังวิญญาณไปมากร่างของพวกเขาเหนื่อยล้าประกอบกับความจริงที่ว่าพวกเขายังไม่ได้กินอะไรเลยทำให้พวกเขาพร้อมจะเป็นศพได้ทุกเมื่อดังนั้นพวกเขาต้องหยุดพักเพื่อจะได้กินและพักฟื้นร่างกาย ทุกคนมารวมกันอยู่ข้างลำธารพากันวักน้ำธรรมชาติที่มีรสหวานอ่อนๆเข้าปากครั้งแล้วครั้งเล่าพลางกินเนื้อแห้งที่พวกเขาพกติดตัวมาพวกเขานั่งลงพลางปรับลมหายใจและพักฟื้นพลังวิญญาณ พวกเขาเหนื่อยล้าเต็มที่ช่วงเวลาพักผ่อนจึงเป็นสิ่งมีค่าพวกเขาพักฟื้นอยู่เงียบๆโดยไม่พูดคุยกัน ฉินเลี่ยดื่มน้ำและกินเนื้อที่หลิงอวิฉีนำมาให้ดวงตาของเขารีลงเล็กน้อยก่อนจะล้วงหยิบยาฟื้นฟูวิญญาณออกมาเพื่อทำการฟื้นฟู การฝึกฝนของเจ้าอยู่ระดับไหนหลังจากเดินทางมาตลอด ทุกคนก็เหนื่อยล้าจนใกล้จะกลายเป็นศพเต็มทีแม้แต่คุณหนูหนึ่งก็โชกไปด้วยเหงื่อ แต่เจ้ากลับยังดูกระตือรือร้นอยู่เลยหลิงหญิงนั่งถัดจากเขาร่างงดงามของนางชุ่มไปด้วยเหงื่ออันหอมหวาน มันไหลย้อยตามสัดส่วนโค้งเว้าของนางดวงตาของนางสดใสก่อนจะถามว่าเจ้าปกปิดตัวเองได้ดีทีเดียวข้าคิดว่าระดับการฝึกฝนของเจ้าจะต้องไม่ต่ำอย่างแน่นอน ท่ามกลางผู้คนที่อยู่ที่นี่ฉินเลี่ยและหลิงหญิงเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในอดีตนางไม่เคยให้ความสนใจเขาแถมยังพูดจาไม่เป็นมิตรอยู่หลายครั้ง แต่ว่าหลังจากได้เป็นสักขีพยานที่จู่ๆฉินเลี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนความสนใจของนางที่มีต่อเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆความสนใจที่มีต่อหลิงเฟิงแทบจะเลือนหายไปเลย ตระกูลหลิงมีวัยรุ่นเก่งกาจไม่มากนักถ้าไม่นับตู่เหิงและตู่เฟยคนเดียวในตระกูลหลิงที่นางให้ความสนใจก็คือหลิงเฟิง ดังนั้นในอดีตนางมักจะอยู่ติดกับหลิงเฟิงเพื่อจับจ้องเขาด้วยความสนอกสนใจ แต่ว่าการที่ฉินเลี่ยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเมื่อเร็วๆนี้ทำให้ดวงตาของนางสดใสด้วยเหตุนี้นางจึงรู้สึกประหลาดใจราวกับได้ค้นพบดินแดนต่างแดน ประกอบกับต้นกำเนิดอันลึกลับของฉินเลี่ยและความลับที่เขาปิดบังเอาไว้มากมายความสงสัยของนางก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ดังนั้น แรงดึงดูดที่ส่งผลต่อนางยังคงเติบโตขึ้นเรื่อยๆส่งผลให้พักนี้นางยิ่งสนใจในตัวของฉินเลี่ยมากขึ้นเข้าไปใหญ่ เด็กเวรอย่างพวกเจ้าน่าจะรู้ว่าควรทำตัวอย่างไรหลิงซินตะโกนด้วยความโกรธเมื่อมองมาเขาลอบสาปแช่งว่าข้าเอาชนะหลิงเฟิงไม่ได้ก็จริง แต่ข้าจะไม่ชนะฉินเลี่ยเลยหรือน้องเล็กหญิงทำไมเจ้าต้องไปใกล้ชิดกับมันด้วย เลิกยุ่งกับเขาได้แล้ว อาศัยเวลานี้ตั้งใจฝึกฝนเหมือนอย่างที่เจ้าทำจะดีกว่า เมื่อเห็นหลิงหญิงนั่งข้างฉินเลี่ยพลางพูดคุยกันอยู่นั้นจู่ๆในใจหลิงอวีชีผู้อยู่ไม่ไกลนักก็รู้สึกอึดอัดขึ้นมา นางพ่นลมออกจมูกก่อนจะต่อว่าหลิงหญิงเช่นนั้นหลิงหญิงยื่นปากเล็กน้อยด้วยความไม่พอใจ นางส่งเสียงฮือออกมาใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความไม่พอใจพลางลอบคิดอยู่ในใจว่าโกรธอะไรของเจ้าเนี่ยพวกเจ้าสองคนแค่มั่นหมายกันแท้ๆไม่ได้แต่งงานกันสักหน่อยเจ้าต้องหึงเขาขนาดนี้เลยหรือ ขณะที่คนของตระกูลหลิงกำลังพักผ่อนคนของดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายและตระกูลเฟิงต่างพากันไล่ล่าและสังหารคนของตระกูลเกาและเหลียวเหยียนอยู่ภายในป่าทึบ เนื่องจากฝั่งนั้นไม่คุ้นเคยกับป่าทึบ พวกเขาจึงมักเผชิญหน้ากับรังของสัตว์วิญญาณที่กรูกันออกมาจากหุบเขามันไม่ง่ายนักที่จะควบคุมพวกมันได้ ตระกูลเกาและเหลียวเหยียนพยายามหลบหนีแต่โชคของพวกเขาไม่ได้ดีพอเนื่องจากดันไปเจอกับสัตว์อสูรหินผาทองคำระดับสองขวางทางอยู่นิสังยอของสัตว์อสูรหินผาทองคำเป็นพวกชอบใช้ความรุนแรงดังนั้นมันจึงโจมตีใส่พวกเขาอย่างบ้าคลั่งเหลียวเหยียนและเกาอวีไม่มีทางเลือกนอกจากร่วมมือกันฆ่าสัตว์อสูรหินผาทองคำซึ่งก็กินเวลาไปไม่น้อย ทางฝั่งคนของดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายและตระกูลเฟิงที่ไล่ตามมา พวกมันดันบุกรุกเข้าไปในดินแดนของแรดเขามังกรระดับสองทำให้ได้เผชิญหน้ากับแรดเขามังกรคลุ้มคลั่งสองตัวมีหลายคนถูกเหยียบตายก่อนที่ผู้เชี่ยวชาญของดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายจะเดินทางมาถึงแล้วทำการกำจัดอย่างรวดเร็ว ทั้งสามฝั่งเคลื่อนผ่านป่าทึบเพราะพวกเขาไม่รู้ที่อยู่ของสัตว์วิญญาณทำให้ไม่สนใจเรื่องการอ้อมแม้ความเร็วของพวกมันจะเหนือกว่าฉินเลี่ยและกลุ่มของเขาแต่พวกมันก็ต้องเสียเวลาเมื่อเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณทำให้มีคนล้มตายอย่างทรมานเป็นจำนวนมาก แม้ดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายจะล้มตายอย่างทรมานไปบางส่วน แต่เพราะพวกเขายังเหลือผู้เชี่ยวชาญอยู่เส้นทางที่พวกเขาเดินจึงราบรื่นพอสมควร มีร่องรอยใหม่อยู่ตรงนี้มันไม่น่าใช่ของตระกูลเก่า แต่น่าจะเป็นตระกูลหลิงที่ทำการหลบหนีไปก่อนชายชราจากดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายคาดเดาการฝึกฝนของชายคนนี้ไม่สูงส่งนักแต่ก็แกะรอยได้แม่นยำเขาหมอบลงเพื่อยืนยันให้แน่ใจอยู่พักหนึ่งจากนั้นจึงทำการกำหนดตำแหน่งก่อนจะสรุปว่าจากร่องรอยพวกนี้พวกมันน่าจะยังไปได้ไม่ไกลมากผู้อาวุโสเหยียน พวกเราแยกกลุ่มกันเพื่อสังหารพวกมันดีกว่า ผู้นำของกลุ่มดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายอย่างเหยียนเตื้ออู่ได้ยินดังนั้นเขาก็เริ่มเตรียมกลุ่มเพื่อไล่ล่าอีกฝ่ายแต่ว่าในตอนนี้จู่ๆเฟิงยี่ก็อาสาว่าผู้อาวุโสเหยียนตระกูลหลิงอ่อนแอที่สุดแค่ตระกูลเฟิงก็มากเกินพอจะกำจัดพวกมันแล้ว ในขณะเดียวกันเกาอวีและเหลียวเหยียนยังมีความสำคัญมากกว่ายังไงซะเหลียวเหยียนก็มีพลังระดับก่อเกิดท่านอย่าได้ออมมือเด็ดขาดตระกูลหลิง ทำไมท่านไม่ปล่อยให้ตระกูลของข้าไล่ล่าเพื่อสังหารพวกมันเสียล่ะ ข้ารับปากว่าพวกข้าจะต้องสังหารพวกมันได้อย่างแน่นอน เจ้าแน่ใจเหรอ เหยียนเตื้ออูถามด้วยสีหน้ามืดมน ไม่มีปัญหา เฟิงยี่รับปากด้วยรอยยิ้ม เหยียนเตื้ออู่พยักหน้าก่อนจะหัวเราะเย็นชาและกล่าวว่า งั้นตระกูลเฟิงของเจ้าก็ไปไล่ล่าพวกมันซะ หากมีปัญหาอะไรก็จงตามหาพวกเราอีกครั้งข้าจะนำคนไปสนับสนุนเจ้าเอง ขอบคุณท่านมากผู้อาวุโสเหยียน หลังจากขอบคุณเหยียนเตื้ออู่เสร็จเฟิงยี่ก็จากไปพร้อมกับสมาชิกตระกูลของเขาเพื่อมุ่งสู่ทิศทางที่ตระกูลหลิงหลบหนี ผู้อาวุโสเหยียนตระกูลเฟิงคิดจะกำจัดตระกูลหลิงจริงๆหรือครับ ผู้ฝึกวรยุทธ์ของดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายผู้ช่ำชองในการแกะรอยเอ่ยถามขึ้น ไอ้เจ้าหนูสารเลวของตระกูลเฟิงพวกนั้นคิดจะทำบางอย่างกับนางผู้หญิงสองคนของตระกูลหลิง ข้าก็เลยยอมให้พวกมันไปยังไงซะวัยรุ่นพวกนั้นก็รู้อยู่แก่ใจว่าจะทำอะไร ข้าคิดว่าเขาจะต้องตั้งใจทำงานอย่างแน่นอน และถ้าเกิดการสูญเสียขึ้นมา ในส่วนของเรื่องนั้นด้วยความเร็วและพละกำลังของพวกเราถ้าพวกเราฆ่ากลุ่มของเหลียวเหยียนก่อนจะไปฆ่าตระกูลหลิง พวกเราก็ต้องเสียเวลาอย่างมากก็1 วันเต็ม เหยียนเตื้ออูกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ คำพูดของผู้อาวุโสช่างเปี่ยมไปด้วยปัญญานัก ทุกคนต่างชื่นชม ตระกูลหลิงนำหน้าพวกเราไปไกล แต่ก็ไม่น่าอยู่ไกลกันมากจากที่ดูตรงนี้ความเร็วของพวกมันต้องตกลงแล้วน่าแปลกจริงๆ เฟิงหลวนออกความเห็นด้วยความงุนงงหลังออกมาจากกลุ่มของดินแดนน้ำแข็งที่พังทลาย ถ้าเจ้านำเจ้าโง่คนนั้นร่วมทางไปด้วย เจ้าก็คงไปได้ไม่ไกลนักหรอก ยิ่งไปกว่านั้นถนนเส้นนี้ก็มีสัตว์วิญญาณอยู่เต็มไปหมดต่อให้พวกเราจะเดินทางพร้อมกับดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายเฟิงเจียและคนอื่นๆยังได้รับบาดเจ็บเลยและดินแดนน้ำแข็งที่พังทลายก็ยังสูญเสียผู้ฝึกวรยุทธ์ไป7 คน เจ้าคิดว่าตระกูลหลิงจะสลัดปัญหานี้ทิ้งได้หรอกหรือเฟิงยี่อธิบายไปเรื่อยๆไม่เผยแววประหลาดใจแม้แต่นิดเดียว ใช่แล้วเฟิงหลวนพยักหน้าก่อนจะหัวเราะออกมาในทันที ฮิฮิข้าเล็งผิวของน้องหลิงหญิงผู้น่ารักไว้นานแล้ว มันช่างเร่าร้อนและเซ็กซี่ซะเหลือเกินเมื่อพวกเราเผชิญหน้ากับพวกมัน น้องชายให้ข้าเป็นคนจัดการเองเจ้าอย่าเผลอฆ่านางเด็ดขาด วางใจได้พี่หลวน น้องชายคนนี้ก็แอบเล็งไว้เช่นกันหลังจากจับพวกมันมาได้แล้ว ท่านเชิญก่อนได้เลย แต่ท่านต้องให้พี่น้องของพวกเราได้ลิ้มลองบ้างนะเฟิงเจียหัวเราะออกมา เจ้าทุกคนล้วนบาดเจ็บ แต่ถ้าแท้เรื่องความสับดนนี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะก็ได้ถ้านางไม่ตายขณะที่ข้าเล่นกับนางข้าจะให้เจ้าได้สนุกกับนางคนนั้นเฟิงหลวนต่อว่าพลางหัวเราะออกมา ข้าจะจับหลิงอวีชีกลับบ้านด้วยเฟิงยี่กล่าวคิ้วของเขาขมวดเขาหันหน้ามาพลางกล่าวว่าเมื่อพวกเราโจมตีพวกเจ้าทุกคนต้องระวังเอาไว้ให้มากอย่าทำร้ายนางเด็ดขาด ฮีฮี นายน้อยช่างแตกต่างจากพวกเราเหลือเกิน นี่ละหนอคู่รักบุปผาที่แท้จริงวางใจได้พวกข้าจะไม่ทำร้ายนางเฟิงเจียประกาศโดยไว จำเอาไว้ พวกเราห้ามปล่อยให้พวกมันรอดไปได้แม้แต่คนเดียว นี่เป็นปัญหาที่จะส่งผลถึงความปลอดภัยของตระกูลเฟิง พวกเราต้องโหดเหี้ยมเข้าไว้ เฟิงยี่กล่าวอย่างเข้มงวด สมาชิกตระกูลเฟิงทุกคนล้วนขานรับด้วยความเข้าใจ1 ชั่วโมงผ่านไป กลุ่มของตระกูลเฟิงเคลื่อนไปตามลำธารที่ฉินเลี่ยหลิงอวีฉีและคนอื่นๆพักผ่อนอยู่อย่างเงียบเชียบท่ามกลางดงต้นไม้ที่อยู่ไกลๆเฟิงยี่และพวกต่างเห็นเงาของสมาชิกตระกูลหลิงสีหน้าตื่นเต้นปรากฏขึ้นบนใบหน้าของพวกมันก่อนที่ข้างในแววตาจะเผยจิตสังหารออกมาอย่างช้า ฮ่าฮ่า เฟิงยี่ส่งสัญญาณ ผู้ฝึกวรยุทธ์ตระกูลเฟิงกระจายอย่างเงียบเชียบก่อนจะก่อรูปขบวนเป็นรูปครึ่งวงกลมเพื่อเข้าใกล้ฉินเลี่ยและพวก พวกเราต้องล้อมพวกมันให้ได้ เมื่อเห็นรูปขบวนเสร็จสิ้นเฟิงยี่ก็เผยรอยยิ้มเล็กน้อยเขาตะโกนเสียงดังโดยไม่หลงเหลือความหวาดกลัวแม้แต่น้อยเขากับสมาชิกตระกูลเฟิงคนอื่นเดินออกมาอยู่ต่อหน้าฉินเลี่ยและคนอื่นสนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น